ฟังธรรมข้อมงคลกุศลดลให้เจริญ เพศภัยไม่ล่วงเกินสุขกายใจตลอดกาล ฟังแล้วปฏิบัติเพื่อขจัดทุกข์ภัยผ่าน ชีวิตสุขสราญเป็นวิมานบนดินเอ่ย เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย มงคลธรรมนำชีวิตวันนี้ เป็นมงคลชีวิตข้อที่แปด บทว่าสิบปัญจะ ความเป็นผู้มีศิลปะ คนที่ฉลาดคิด ใน งานศิลปะ ฉลาดรู้ในศิลปะ ฉลาดคิด ในศิลปะ ต่างๆ ย่อมเป็นบุคคลที่มีบุญญาลาภอันมหาศาล เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ความใน มงคลบทนี้ก็มีว่า คำว่าศิลปะ ท่านผู้รู้ได้อธิบายไว้ว่า ช่างฝีมือ หรือฝีมือ คนที่มีฝีมือ ทางการช่าง ที่แสดงออก ไม่ว่าจะเป็นช่างทำ ช่างพูดช่างคิด หรือทำเป็น พูดเป็นคิดเป็น จนปรากฏผล ที่น่าชื่นชมและเกิดอารมณ์สะเทือนใจ ให้เห็นเป็นช่างฝีมือชั้นเยี่ยม นั่นก็คือศิลปะ ศิลปะที่สำคัญ หรือที่เรียกกันในสมัยปัจจุบันว่าวิจิตรศิลป์ เช่น จิตรกรรม สถาปัตยกรรม ช่างเขียน ช่างแกะสลัก ช่างออกแบบ ก่อสร้าง ช่างไม้ ช่างปูน ช่างฝังประดับมุก เครื่องเขิน ร้อยกรองดอกไม้ และแกะสลักรอยนูนหรือภาพนูน ช่างทำเครื่องถม ช่างทอผ้า ช่างยกดอกไม้ ช่างเจียระไนเพชรพลอย ช่างปรุงแต่ง ช่างจักรช่างสาน ช่างเย็บปักถักร้อย และบรรณคดีต่างๆ ซึ่งสุดแล้วแต่วิชาที่ทำด้วยมือ โดยที่สุดแม้กระทั่งการพูด ที่มีลีลาท่วงทีให้เกิดอรรถรสแก่ผู้ฟังได้ นี่ก็เรียกว่ามีวาทศิลป์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ศิลปะชนิดใดชนิดหนึ่งที่รู้จริง มีความชำนิชำนาญก็สำเร็จประโยชน์ได้ ยกตัวอย่างเช่นบุรุษเปรี้ยดิด ก้อนกรวดเป็นต้น ศิลปะจะเกิดมีขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยการศึกษา การฝึกฝนฝึกอบรม ลงมือปฏิบัติ จนเกิดทักษะ และก็มีฉันทะเป็นพื้นฐาน จนจะสามารถถึงบรรลุถึงความเป็นผู้มีศิลปะในแต่ละสาขาวิชาได้เป็นอย่างดี ศิลปะหรือที่เรียกกันแบบพื้นบ้านว่าช่าง เมื่อกล่าวโดยสรุปก็มีอยู่สามประเภท คือช่างทำ ช่างพูด ช่างคิด หากคนเดียวมีความสามารถ มีช่างครบทั้งสามช่างได้ ก็นับว่าเป็นบุคคลพิเศษ แต่ก็น่าจะหาได้ยากยิ่ง จึงจำเป็นต้องหาช่างจากหลายๆคนให้มีครบในหน่วยงานหรือองค์กรที่มีอยู่ทั่วไปในปัจจุบัน เพื่อให้การปฏิบัติงานได้บรรลุผลตามที่มุ่งหมาย กล่าวโดยตรงตามหลักก็เพื่อประโยชน์สามประการคืออัตถะ เป็นที่ต้องการของตนและคนอื่น อย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูง หิตะ เพื่อเกื้อกูลแก่ตนเองและคนอื่น มีลาภยศสรรเสริญตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นต้น สุขะ อำนวยความสุขแก่ตนและคนอื่น มีความสุขกายสุขใจ ช่างทำเนี่ย ช่างทำหมายถึงการฉลาดทำด้วยมือ ทำจนเกิดความชำนิชำนาญมือ หรือทำจนปรากฏผลผลิตสำเร็จรูปอย่างสง่างาม นี่คือช่างทำ ดูดูตัวอย่างที่ปรากฏอยู่ในโลกนี้เช่น กำแพงเมืองจีน ทัชมาฮาล อนุสรณ์แห่งความรักที่ประเทศอินเดีย ปราสาทนครวัดนครธมที่กัมพูชา วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วของพวกเราเป็นต้น ล้วนเกิดจากช่างฝีมือของนายช่างผู้ชาญฉลาดทั้งสิ้น แต่ก็มีช่างทำที่มีจิตถูกประทุษร้ายทำสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยให้เกิดแก่ประชาชนส่วนใหญ่ มีปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีเป็นจำนวนมาก จึงไม่ควรส่งเสริมสนับสนุนให้ช่างประเภทนี้แพร่หลายให้เกิดขึ้นในบ้านในเมืองไม่ว่าจะยุคใดๆทั้งสิ้น เพราะเมื่อมีแล้วก็มีแต่นำความเสื่อมเสียเสียหายให้เกิดขึ้นแก่ประเทศชาติ ช่างพูด อวัยวะส่วนหนึ่งที่สำคัญ เพราะทำหน้าที่สองอย่างคือปาก ใช้พูดและใช้บริโภคหรือว่าดื่มกิน แต่ก็ต้องอาศัยลิ้นประกอบด้วย จึงจะสำเร็จประโยชน์ โบราณว่าอันปากที่ใช้พูดนี้ควรพูดเป็น คือฉลาดพูด พูดมีเหตุพูดมีผล พูดมีเนื้อหาสาระ พูดถูกธรรม พูดถูกต้อง พูดถูกกฎหมายบ้านเมือง พูดชวนให้น่ารัก พูดคำจริง พูดถูกกาลเทศะ พูดไพเราะอ่อนหวานนิ่มนวลชวนฟัง พูดให้สำเร็จประโยชน์ตามที่ผู้ฟังพึงประสงค์ หรืออย่างต้องการที่จะให้เป็น นี้ท่านเรียกว่าพูดเป็นหรือช่างพูด ส่วนช่างคิด ความคิดเป็นอาการของใจ และใจคิดอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ชอบใฝ่หาอารมณ์ที่ต่ำๆ หากจะถูกยกใจขึ้นสู่ที่สูงบ้าง ก็ดิ้นรนกวัดแกว่ง แสดงอาการไม่น่าปรารถนา จะต้องใช้สติควบคุมกำกับดูแล และก็มีสัมปชัญญะคอยกำกับเหนี่ยวรั้งให้ดำเนินไปในทางที่ถูกต้องดีงาม ไม่ปล่อยไปตามร่างกาย และไม่ปล่อยไปตามอารมณ์ อันที่จริงแล้วช่างทำช่างพูด ก็ต้องอาศัยช่างคิดเป็นผู้นำก่อน เมื่อช่างคิดนำทางถูกแล้ว ช่างทำช่างพูด ก็พลอยดีตามไปด้วย ดังคำโบราณได้กล่าวไว้ว่า ถ้าความคิดไปในทางดีแล้ว แม้เราจะยังไม่ทำดี ไม่พูดดี เทวดาก็ตามรักษาเราแล้ว แต่ถ้าความคิดไปในทางชั่ว แม้เราจะยังไม่ทำชั่ว ยังไม่พูดชั่ว ท้าวยมบาลก็ตามสะกดรอยตามเราแล้ว เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พยายามศึกษาเล่าเรียนอบรม ฝึกฝนตนเอง ให้ได้รับการพัฒนาทางด้านช่างทำช่างพูดและช่างคิดเถิด ก็จะเป็นบุคคลผู้ประเสริฐในปัจจุบัน หากจะยังไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ ก็ขอให้พยายามต่อไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรจะไม่สำเร็จ หากได้ใช้ความพยายามฉันทะที่เรียกว่าเป็นพรสวรรค์ เป็นบาทรองรับไว้เบื้องต้นแล้ว ก็เชื่อได้ว่าจะเป็นผู้ได้รับมงคล มีศิลปะอย่างเต็มความภาคภูมิใจของตนเองตลอดไป ใน ท้ายที่สุดของการ ปรารภธรรมะ ใน โอกาสนี้ขอความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและความสุขความเจริญ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม จงบังเกิดมีต่อท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วถึงกันเทอญ